สัตว์แปดชนิด ที่มักจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้เรา โดยเอ็กซ์เทวดา เคราะห์ร้ายฝันร้าย ไม่ใช่เกิดจากอิทธิพลของดวงดาว ดวงไม่ดีไม่มีโชค ไม่ใช่เกิดแต่พรหมลิขิต แต่เคราะห์ร้ายฝันร้ายดวงไม่ดีไม่มีโชคนั้น เกิดแต่กรรมที่ตนได้สร้างไว้ต่างหาก ถ้าอยากแก้เคราะห์ร้ายฝันร้าย ดวงไม่ดีไม่มีโชค ต้องแก้ที่การกระทำของตนเอง อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาทมักง่าย ทำความดีเมื่อมีโอกาส ชำระจิตใจตักบาตร เพื่อเสริมดวงตามสมควร และอย่าลืม ทดแทนบุญคุณผู้มีพระคุณตามวาระ นักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่นั้นมักมีความคิดความรู้สึก สัมผัสได้กับสัตว์ต่างๆ ที่พบเจอ แล้วมักจะมีโชค ได้ลาภจากการเสี่ยงอยู่เป็นประจำ ในส่วนของเอ็กซ์เทวดานั้นที่ได้พบเจอสัตว์ที่มักจะให้โชคนั้น มีอยู่ด้วยกันแปดชนิด ซึ่งสัตว์ทั้งแปดชนิดนี้ เมื่อใดที่สัตว์เหล่านี้ ได้มาอาศัยเข้ามาอยู่ภายในตัวบ้าน จะด้วยความบังเอิญหรือไม่ก็ตามนั้น มักจะได้ลาภจากการเสี่ยงอยู่เป็นประจำ จึงขอนำมากล่าวให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางความรู้สำหรับการเสี่ยงโชคในครั้งต่อไปหนึ่ง คางคก คางคกโดดเข้าบ้าน หมายถึง ภายในบริเวณตัวบ้าน ไม่ใช่บริเวณรอบนอกของบ้าน ให้ท่านเสี่ยงโชคเลขที่บ้านได้เลย รับรอง แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง งู งูเข้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้าน หรือในตัวบ้าน รับรองเลขที่บ้านของท่านมาแน่ แต่มีข้อแม้ว่า งูตัวนั้นจะต้องไม่เป็นงูที่มีพิษนะครับ ถึงจะมีโชคลาภจากการเสี่ยง สาม หมาหรือสุนัขคลอดลูกภายในตัวบ้าน หรือบริเวณบ้านของท่าน แต่จะต้องคลอดลูกออกมา เป็นจำนวนคี่เท่านั้น จึงจะนำไปเสี่ยงโชคได้ ถ้าเป็นจำนวนคู่ ถือว่าไม่เป็นมงคลนักสี่ แมว การคลอดลูกของแมวภายในบ้าน ไม่สามารถเสี่ยงโชคได้ แต่การที่แมวคลอดลูกที่อื่น แล้วคาบลูกเข้ามาอาศัย ในบ้านของเราถือว่าเป็นมงคลยิ่ง แต่ถ้าคลอดลูกที่บ้านท่าน แมวของท่านต้องคาบรกของมันเองมาให้เท่านั้น รับรองถ้าผู้ใดได้รกของแมวมาบูชา จะมีโชคลาภทางการเสี่ยงโชคมากมายเลยทีเดียว ห้า ผึ้ง การที่ผึ้งบินมาจับ หรือมาทำรังบริเวณตัวบ้าน อันนี้เปรียบเสมือนเจ้าที่เจ้าทางมาขออาศัย ให้จุดธูปบอกกล่าวขอโชคลาภ รับรองมีแต่ความเฮง จนกว่าผึ้งจะย้ายรัง ห้ามทำร้ายผึ้งเด็ดขาดนะครับ หก นกกางเขนบ้าน บางท่านอาจไม่รู้จัก แต่เมื่อใดนกกางเขนมาทำรังวางไข่ที่ขอบรั้วตัวบ้าน ให้ท่านสังเกตดูจำนวนไข่ของนก แล้วนำมาเสี่ยงโชค รับรองครับ ได้ลุ้นยาวๆเลย แต่หนึ่งปีนกจะมาแค่หนึ่งครั้งนะครับ และจะมาวางไข่ที่เดิมเป็นประจำทุกๆปี เจ็ด เต่า ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง เต่าคลานเข้ามาภายในตัวบ้านของท่าน หรือบริเวณบ้านของท่าน อันนี้จะเป็นการนำโชคมาให้เราจากสัตว์สี่เท้า แต่เราอย่าเพิ่งนำเต่าตัวนั้นไปปล่อย ควรนำแป้งหรือแป้งหอมมาทาที่กระดองเต่า เพื่อขอเลขเสี่ยงโชค รับรองท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แปด นก นกบินมาเล่นไฟในตัวบ้านยามค่ำคืน บ้านใดมีนกหลงมาเล่นไฟที่เปิดไว้ในตัวบ้าน ยามค่ำคืน นั่นเป็นลางบอกเหตุให้ท่านรู้ว่ากำลังจะมีโชคลาภจากสัตว์สองเท้า นิยมเสี่ยงเลขที่บ้านกับเลขหกสอง เพราะวิหกเท่ากับหก และนกเป็นสัตว์สองเท้าเท่ากับสอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่ยกมากล่าวเล่าให้ฟังนี้ จะถือว่าเป็นเรื่องจริงจังหรือไม่ก็ตาม แต่มันก็เกิดขึ้นกับตัว เอ็กซ์ เทวดามาแล้ว จากประสบการณ์ สิบเก้า งวดติดจริงๆ ขอให้ทุกๆท่านใช้ดุลยพินิจของตัวท่านเอง ในการรับรู้ข้อมูล และขอให้โชคดีมีเงินล้านทุกๆท่าน สวัสดีครับ